ซูฉินบทที่ 257 เป็นผู้ใด วิหารหมื่นพุทธเป็นหนึ่งในพุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ในต่างแดนสืบทอดมรดกต่อมาจากช่วงสุดท้ายของยุคกระแสปราณฉีเฟื่องฟูเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นแหล่งก่อกำเนิดของพุทธศาสนาในต่างแดนย่อมมีบันทึกของวิหารการสงครามเป็นธรรมดา ในฐานะที่เป็นหนึ่งในบรรพชนของวิหารหมื่นพุทธบรรพชนก้าวเข้าใจชัดแจ้งว่าวิหารการสงครามคือสิ่งใดนั่นเป็นสถานที่ที่แม้แต่ผู้แข็งแกร่งในขอบเขตเซียนเทพปฐพีก็ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้หากไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเรื่องราวนี้ได้ถูกบันทึกไว้โดยผู้ที่ทรงพลังจนถึงขีดสุด อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้นสุดช่วงยุคเฟื่องฟูของกระแสปราณฉีวิหารการสงครามก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่บรรพชนก้าวไม่คาดหวังก็คือจะมาได้ยินคำว่าวิหารการสงครามในทวีปนี้ ใบหน้าของบรรพชนก้าวเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยความคิดแรกของเขาคือวิหารการสงครามจากปากของเจ้าอาวาสอารามวัชระคือสิ่งเดียวกับวิหารการสงครามที่เขารู้มาหรือไม่ ท้ายที่สุดแม้คำว่าวิหารการสงครามจะไม่ธรรมดาแต่ก็คงไม่ได้มีเพียงที่เดียวในโลก อย่างไรก็ตามมังกรปีศาจที่เจ้าอาวาสอารามวัชระกล่าวถึงทำให้บรรพชนก้าวตกใจ ถ้าเป็นเพียงวิหารการสงครามอาจจะบังเอิญมีชื่อเหมือนกันแต่เมื่อเพิ่มมังกรปีศาจเข้าไปก็สอดคล้องกับวิหารการสงครามในบันทึกของวิหารหมื่นพุทธ เจ้าคงไม่ได้โกหกข้าหรอกใช่ไหมบรรพชนก้าวมองอย่างเคร่งเครียดจ้องไปที่เจ้าอาวาสอารามวัชระกล่าวทุกคำออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำมังกรปีศาจในวิหารการสงครามในช่วงสุดท้ายของยุคกระแสปราณฉีเฟื่องฟูแม้แต่เซียนเทพปฐพีก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องร่วมมือกันต่อต้านและสุดท้ายก็ยังโดนขับไล่ออกมาด้วยสภาพทุเรศทุรัง สัตว์อสูรที่ดุร้ายเช่นนี้ต่อให้เป็นอรหันต์ลงมือก็คงไม่สามารถทำได้สำเร็จเช่นกันจะตกตายภายใต้น้ำมือของผู้ทรงสมณศักดิ์ขอบเขตอรหันต์ได้เช่นไร ภิกษุไม่กล่าวคำโป้ปดเจ้าอาวาสอารามวัชระประสานมือและกระซิบคำออกมา จริงสิบรรพชนก้าวเหมือนจะคิดบางอย่างขึ้นมาได้ช่วงสุดท้ายของยุคกระแสปราณฉีเฟื่องฟูก็หมื่นกว่าปีมาแล้ว แม้ว่าวิหารการสงครามจะอยู่คงอยู่ได้อย่างยาวนานแต่มังกรปีศาจก็ต้องมีบ้างที่พลังชีวิตและเลือดเนื้อเสื่อมสลายลงไปความแข็งแกร่งก็น่าจะหล่นลงมาอยู่ในขอบเขตตำนานยุทธ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้บรรพชนก้าวก็พยักหน้าเล็กน้อยพลันเข้าใจเรื่องราว ในฐานะของเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรอายุขัยของมังกรปีศาจนั้นเหนือกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มากแต่ไม่ได้หมายความว่าอายุขัยจะไร้ขีดจำกัด ไม่เช่นนั้นโลกนี้คงถูกปกครองด้วยสัตว์อสูรไปเสียตั้งนานแล้วจะยังมีมนุษย์เหลือรอดได้เช่นไร อย่างไรก็ตามด้วยเงื่อนไขที่พลังชีวิตและเลือดเนื้อเสื่อมถอยความแข็งแกร่งลดลงทำให้อรหันต์ผู้หนึ่งสามารถสังหารมันลงได้ก็ยังทำใจได้ยากที่จะยอมรับจริงๆ เพียงแต่ว่าถึงแม้มังกรปีศาจจะแก่ชราจนใกล้ตายแต่พรสวรรค์และพลังเหนือธรรมชาติของมันก็ยังคงอยู่อรหันต์จากวัดเส้าหลินจะต้องมีวิธีการบางอย่างถึงสามารถสังหารมังกรปีศาจลงได้ บรรพชนก้าวขบคิดอยู่ในใจ เขาไม่ได้สงสัยว่าเจ้าอาวาสอารามวัชระจะโกหกในตอนนี้บรรพชนก้าวได้เฝ้าสังเกตอากัปกิริยาของเจ้าอาวาสอารามวัชระด้วยอาณาเขตหากอีกฝ่ายได้กล่าวคำโกหกออกมาก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบซ่อนจากตัวเขา นอกจากนี้ตามคำอธิบายของเจ้าอาวาสอารามวัชระเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วไปจะคุยกันแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ความลับหากใต้องค์การรู้เขาก็แค่ต้องไปตรวจสอบฟอร์มอีกครั้งไม่ใช่หรือ เจ้าอาวาสอารามวัชระจะกล้าหลอกลวงตัวเขาในเรื่องนี้ได้อย่างไร บางที่องค์ยูไลที่ข้ากำลังตามหาอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ ความคิดของบรรพชนก้าวเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างรวดเร็วในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังทิศทางหนึ่งดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปยังวัดเส้าหลิน บรรพชนก้าวเสี่ยงที่จะต้องกระทบกระทั่งกับตำนานยุทธเมืองฉางอันโดยการเข้ามายังอาณาจักรถังเพราะรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายแห่งองค์ยูไลตอนนี้เขาพบเบาะแสบางอย่างแล้วจะให้ยอมแพ้ได้อย่างไร เมื่อคิดได้ดังนี้บรรพชนก้าวก็ก้าวเดินไปข้างหน้าหายวับรีบเดินทางไปยังวัดเส้าหลิน เจ้าอาวาสอารามวัชระและผู้พิทักษ์อารามต่างก็มองหน้ากันในที่สุดผู้พิทักษ์อารามก็อดไม่ได้และถามขึ้นว่าท่านเจ้าอาวาสคนผู้นี้มีความแข็งแกร่งอยู่ที่ขั้นใดกัน แข็งแกร่งขั้นใดเจ้าอาวาสอารามวัชระมองไปยังผู้พิทักษ์อารามเจ้าคิดว่าผู้ที่สามารถปราบศิษย์วัดกว่าพันคนภายในอารามวัชระได้ด้วยกลิ่นอายเพียงอย่างเดียวจะมีความแข็งแกร่งในขั้นใดกันเล่า คำที่กล่าวออกมาใบหน้าของภิกษุหลายคนซีดเผือดพวกเขาได้แต่เดาในใจแต่ไม่กล้ายืนยันแต่ในเวลานี้พวกเขากลับต้องมาตกใจเมื่อได้ยินคำตอบของเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสหากนักบวชผู้นี้เป็นผู้ทรงสมณศักดิ์สายพุทธเหตุไฉนข้าจึงไม่เคยได้ยินเรื่องของเขามาก่อน ผู้พิทักษ์อารามกล่าวอย่างไม่แน่ใจ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันเจ้าอาวาสอารามวัชระส่ายศีรษะเล็กน้อยความกังวลเกาะอยู่เต็มใบหน้าแต่วัดเส้าหลินนั้นเกรงว่าจะประสบปัญหาบางอย่างเข้าแล้ว วังหลวงจักรพรรดิถังขมวดคิ้วและมองไปยังข้อมูลที่อยู่ในเอกสารราชการ พระหนุ่มผู้หนึ่งตบยอดปรมาจารย์ขั้นสูงสุดจนตกตายในฝ่ามือเดียว จักรพรรดิถังพึมพำอยู่กับตนเองโดยทั่วไปแล้วไม่ว่าจะเป็นยอดปรมาจารย์ที่แปรสภาพพลังหนึ่งครั้งหรือแปรสภาพพลังได้จนสมบูรณ์คือ3ครั้งนั้นแม้จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบดขยี้กันได้ง่ายดายเพียงนี้ และจากรายงานฉบับนี้ความเป็นไปได้มีเพียงสิ่งเดียวพระหนุ่มผู้นี้ได้ก้าวผ่านขอบเขตวิทยายุทธทั้ง9ระดับชั้นและเข้าสู่ขอบเขตอรหันต์แล้ว ส่วนจะเป็นอรหันต์ในระดับใดจักรพรรดิถังล้วนไม่ทราบท้ายที่สุดอรหันต์รูปใดก็ตบยอดปรมาจารย์ขั้นสูงสุดจนตกตายได้ทั้งนั้น ฝ่าบาทพระหนุ่มผู้นี้อาจจะมาจากวิหารหมื่นพุทธนักพรตเฒ่าสำนักเอกวิถีกล่าวคำ วิหารหมื่นพุทธจักรพรรดิวางรายงานในมือลงและมองไปยังนักพรตเฒ่า นักพรตเฒ่ามาจากสำนักเอกวิถีเขามีความรู้ที่กว้างขวางดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่จักรพรรดิมีข้อสงสัยเขาจะขอให้นักพรตเฒ่ามาช่วยไขข้อสงสัยให้แก่เขานักพรตเฒ่าก็ยินดีเช่นกันหลังจากอยู่ที่นี่มาสักพักเขาก็สามารถเห็นความสัมพันธ์ที่จักรพรรดิถังมีต่อซูฉินได้อย่างชัดเจน ด้วยวิธีนี้ย่อมเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างสัมพันธ์กับจักรพรรดิถังนักพรตเฒ่าจะปล่อยมันไปได้อย่างไร ดังนั้นนักพรตเฒ่าจึงตอบทุกคำถามของจักรพรรดิถังถึงแม้จะเป็นความลับของสำนักเอกวิถีตัวเขาก็ไม่ลังเลที่จะกล่าวออกไป มีผิดนักพรตเฒ่าพยักหน้าพระหนุ่มผู้นี้ได้ไปอารามวัชระเมื่อไม่นานมานี้เมื่อออกจากอารามวัชระก็มุ่งหน้าลงใต้ จักรพรรดิถังยังคงมองข้อมูลอย่างตั้งใจต่อไปในทุกวันนี้เครือข่ายข่าวกรองของอาณาจักรถังแพร่กระจายไปทั่วทวีปและบรรพชนก้าวก็ไม่ได้ปิดบังตัวตนของตนเองกลับเดินตามท้องถนนอย่างโอ่อ่าเขาไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศด้วยซ้ำแน่นอนว่าจักรพรรดิถึงจึงรู้ข้อมูลที่อยู่ของเขา ไม่ถูกต้องเป้าหมายของบุคคลนี้คือวัดเส้าหลินรูม่านตาของจักรพรรดิถังหดตัวใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก จากข้อมูลการกระทำของพระหนุ่มผู้นี้น่าจะมีความสนใจในด้านพุทธศาสนาบางอย่างแต่ตอนนี้ได้เดินทางลงไปทางทิศใต้มีแต่วัดเส้าหลินเท่านั้นที่เป็นสำนักพุทธที่อยู่ทางตอนใต้ เกรงว่ามันจะสายเกินไปแล้วใบหน้าของจักรพรรดิถังดูหนักอึ้งข้อมูลที่เขาได้รับมาเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น 2-3 วันก่อนตอนนี้พระหนุ่มน่าจะเดินทางไปถึงวัดเส้าหลินแล้ว ไม่ได้การเรื่องนี้จะต้องรีบแจ้งให้พี่สามรู้จักรพรรดิถังลุกขึ้นในทันทีและเดินไปยังพระราชวังตะวันออกอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ระหว่างซูฉินกับวัดเส้าหลินนั้นไม่ได้เป็นที่ล่วงรู้ในวงกว้างแต่จักรพรรดิถังเป็นหนึ่งในคนที่ล่วงรู้สิ่งนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นเมื่อจักรพรรดิถังตระหนักได้ว่าวัดเส้าหลินอาจจะมีปัญหาเขาจึงวางแผนที่จะไปแจ้งให้ซูฉินทราบโดยเร็วที่สุด ในเวลาเดียวกันเหนือภูเขาเส้าชื่อร่างของบรรพชนก้าวเปรียบประดุจร่างเงามายาเดินเข้าไปในวัดเส้าหลินอย่างไม่รีบร้อน ด้วยความแข็งแกร่งของบรรพชนก้าวจึงไม่ยากที่จะซ่อนตัวจากผู้คนในวัดเส้าหลิน หืม มีค่ายกลฟ้าดินมากมายตั้งอยู่ภายในบรรพชนก้าวมองไปยังพื้นที่ห่วงห้ามภูเขาด้านหลังท่าทีของเขาประหลาดใจเล็กน้อย น่าสนใจบรรพชนก้าวก้าวเท้าออกไปและปรากฏตัวอีกครั้งที่หน้าปากทางเขตห่วงห้ามภูเขาด้านหลังจากนั้นจึงก้าวอีกหนึ่งครั้งเพียงพริบตาก็ข้ามผ่านค่ายกลกว่า9 ใน 10 ส่วนมาถึงภูเขาด้านหลัง ค่ายกลฟ้าดินขนาดใหญ่แห่งนี้แม้จะจัดวางได้อย่างชาญฉลาดแต่ผู้ครอบครองอย่างมากสุดก็เป็นอรหันต์ในระดับนภาชั้นที่ 4ไม่กี่นภาชั้นที่ 5 เท่านั้นไม่ใช่องค์ยูไลที่ข้ากำลังมองหา บรรพชนก้าวดูผิดหวังเขาแบกความหวังเอาไว้ในใจยามเมื่อเดินทางมายังวัดเส้าหลินแต่เมื่อผลลัพธ์เป็นเช่นนี้จะไม่ให้ผิดหวังได้อย่างไร ขณะที่บรรพชนก้าวกำลังตริตรองเขาก็ก้าวเท้าไปด้านหน้าอีกหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวและเข้าไปในเขตห่วงห้ามด้านหลังภูเขาซึ่งเป็นสถานที่ที่ซูฉินใช้ในการปิดด่าน